สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายมื้อนี้หมอลำทำเกษตรสิพาพี่น้องมาเยี่ยมคุณครูทินกรสมตัวครูกศนอำเภอสิรินธรจ้ามาแต่กี้เป็นป่ายาง กลับมาบาดนี้ซะมาเป็นแนวนี้พี่น้องบาดนี้อุ๊ยสวนยางหลายๆแต่กี้บ่มีล่ะพี่น้องกลายเป็นป่าหญ้าเบิดบาดนี้ เอารถไถมาไถแตดๆอีหยังน้ออีกบัดนี้ เดี๋ยวมื้อนี้ไปเว้าไปคุย ไปโสเหล่กับคุณครูทินกรค่ะ ว่าเพิ่นกำลังสิเฮ็ดหยังน้อบาดนี้น้อซะมาเป็นแนวนี้บาดนี้ไปะไปคุยพร้อมๆกันจ้า โอ้หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันเฮ็ดอีหยังตัวเดียวนี่
โอ้ อันนี้บ่
จ้า
โอ้ ที่แรกก็
ตะกี้คือจังเป็นกกยางวันนี้คือมาเป็นแนวนี้บาดนี้
อ่า แต่ก่อนเป็นกกยาง กกยางก็มาขุดเป็นสา เป็นคูสา บัดแต่นี้จากคูสานี่สิเปลี่ยนใหม่
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
สิเฮ็ดเป็นไร่นา
แน่ให้หน้าสิปลูกหยังอีกบาด
อืม ไร่นาหลายคนก็บอกว่าปลูกตั้งแต่ข้าวเฮ็ดนาน่ะปลูกแต่ข้าว อันนี้นาตัวนี้สิเฮ็ดเป็นนาหญ้า
ฮะ
เฮ็ดนาหญ้า
เฮ็ดนาหญ้าบ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดนาหญ้า
อุ๊ยคือจั่งใดคือสิเฮ็ดนาหญ้าบัด
เออ เปลี่ยนใหม่แล้ว
เอ้า
อืม
สร้างว่าแท้
เพราะว่านาหลายทั้งนั้นทั้งพู้นมีแต่นาข้าวเดะน่ะ
เออ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อทางพู้นเด้อครับ มีแต่นาข้าวเดะ เออ นาหญ้าสิให้งัวกินนี่บ่มี ก็เลยสิปลูกหญ้า
เอารถไถมาอันนี้ทิ่มซะบ่กกยางนี่
ไถถิ้มเบิดแล้วเดะ
เอ้าเจ้าบ่เสียดายมันบ่กกยาง
ฮะ เสียดายบ่ ถามว่าเสียดายบ่ เสียดาย เออ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ
เอ้า
มันก็ต้องมีได้ก็ต้องมีเสีย เพิ่นว่า
เอ้าแม่นซั้นบ่
อืม แม่นแหล้ว
อุ๊ย
เออ ก็สิลองเบิ่งว่า
เบิ่งติพี่น้อง
อ่า ขนาดนี้เนาะนี่นี่ประมาณถึงงานอยู่บ่นี่ บ่ถึงดอกนี่
บ่ถึงค่ะ
บ่ถึงงานก็ลองสิลองปลูกหญ้าเบิ่ง แล้วมันเป็นที่โนน ตรงนี้สิเป็นที่โนนก็เลยสิปลูกหญ้าเบิ่งว่า มันสิขึ้นบ่นะครับ อ่า หลายคนว่าเอาหญ้าไปปลูกเทิงโนนมันสิขึ้นบ่ ก็เลยสิลองเบิ่ง
โอ้สิเฮ็ดคันแท้ให้บ่คะคุณครู
เออ เฮ็ดเป็นคันแทเป็นคูจั่งนี้ก็คือไร่นาเรานี่ล่ะ
ค่ะ
อืม แต่เป็นนาหญ้า
สิเฮ็ดนาหญ้า
เฮ็ดนาหญ้า เออ ลองเบิ่งเพิ่นหั้นว่า
กกยางนี่ได้กรีดแล้วบ่คะคุณครู
อ่า <laughs> กกยางได้กรีดแล้วบ่ เออ โอ้ ถามดีเดะนี่
กรีด
ที่แรกผมว่าผมสิกรีด เออ เอาไปเอามามันกรีดบ่ได้
เป็นหยังคือกรีดบ่ได้
<laughs> เจ้าของเองย่าง ย่างบ่ถูกทางแล้ว ก็เลยหยุด <laughs> ก็เลยหยุดกรีดเออ
โอ
ค้รับ
ก็เลยเปลี่ยนใหม่
ก็เลยเปลี่ยนเป็นใหม่ ปรับแผนใหม่
เออ
อืม มาเฮ็ดนาหญ้าบัดเทื่อนี้ ปลูกเทิงเทิงโคกเบิ่ง อืม หลายคนก็บอกว่ามันสิเกิดบ่ มันสิเป็น เอ่อ มันสิติดบ่ หญ้านี่ขาดน้ำบ่ได้ คันมีน้ำนี่ก็โอเค
โอ้เว้าเดี๋ยวนี้หญ้าที่สิเอามาปลูกนี่เป็นหญ้าหยังคะคุณครู
เออ โอ้ เป็นหญ้า เป็นหญ้าไนครับ
เป็นหญ้าใน
หญ้าไน
สิลองเฮ็ดเทิงคูสานี่
อ่า ลองเฮ็ดเทิงคูสาเบิ่ง เออ
โอ้ยเนาะจะแม่นเลาคัก
อืม ลองเบิ่งตั่วเพิ่นนักว่า คันบ่ลองก็บ่รู้เพิ่นว่าเนาะ เออ
บ่ลองบ่รู้
บ่ลองบ่รู้บ่ดูบ่เห็นแม่น
ก็เลยสิลองให้มันรู้ โอ้ อันหญ้าตัวอันกำลังดังๆนี่ตัวคุณครูแม่นบ่หญ้าหญ้าไหนหญ้าไหนนี่
แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ครับ
เห็นคุณครูป๋อมเพิ่นส่งออนไลน์ทั่วประเทศ เป็นล่ำเป็นสันพู้นเด้เจ้าแม่หญ้า
แม่นซ้ำบ่โอ้ย
แม่นค่ะก็สิเอาหญ้าตัวนั้นบ่มาปลูกเด้นี่
เออเอาหญ้าตัวนั้นล่ะนี่ทั้งทั้งนี้ก็มีอยู่ครับนี่พอมีอยู่ก็
นี่เบิ่งแหน่น่ะเดี๋ยวเอาตำกกยางถิ่มอีหลีเด้นั่นเดี๋ยว
ก็สิตัดเอา อืม เอาถิ่มเบิดเออเพราะว่าเบิ่งแล้วเจ้าของเองกรีดบ่ได้
อืมคือสิบ่มีความสามารถในการกรีด
อืม แม่นครับอืม
จักท่อน้ำยางอยู่ไส
บ่ทันจักเลย
<laughs> โอ้
<laughs> ปลูกยางก็ปลูกตามกระแสเพิ่นเดะเนาะแต่กี้เนาะเออก็ปลูกไปแต่สุดท้ายก็ผู้ใดเฮ็ดได้ก็ดีอยู่ดอกอ่าช่วงนี้ก็ยางก็ราคาดีอยู่
ค่ะ ก็พอได้ใช้ได้สอยอยู่
แม่นครับแม่น
แต่ว่าอั่นเราซาเพิ่นกับซาเรามันคนละอย่างเนาะครูเนาะ
อืม สาเราว่าสิเฮ็ดคักคักมันผัดเฮ็ดบ่ได้
<laughs> เฮ็ดบ่ได้ก็เซาปรับเปลี่ยนเป็นแนวใหม่
ปรับเปลี่ยนเป็นแนวใหม่ครับบัดทีนี้อืม
อืมที่คุณครูแบบสวยเลยค่ะ
นั่น
ที่สวยสวยครูมาเป็นตาเฮ็ดบ้านพักตากอากาศดีแท้
เออก็ว่าซั่นล่ะเฮ็ดเถียงนาน้อยอยู่ตะออแตะแอะเพิ่นหั้นว่า
เฮ็ด เฮ็ดหม้องเซามีแรง
ครับ
อยู่แบบตะเมาะตะแมะ
ครับผม
<laughs> อุ้ยบรรยากาศพี่น้องยามมื้อแลงเขียดตะนาฮ้องแอะๆเอ้ย
เออ อันนี้ก็ปลาเอ่อเลี้ยงปลา
อยู่ในหนองนี่แม่นบ่คะ
แม่นครับเล็กๆน้อยๆ
ของเบิ่งเบิ่งการปรับเปลี่ยนค่ะปรับเปลี่ยน
อืม
ที่ไทยก็สิเอาไว้ซื่อๆเนาะคุณครู
ต้องกล้าต้องกล้า
ต้องกล้าในการเปลี่ยนแปลง
เออต้องกล้า
กล้าเฮ็ดต้องกล้าเปลี่ยนแปลง
ครับผม
แต่ขนาดเพิ่นเป็นครูเพิ่นยังบ่อยู่ซื่อๆ
อ่าน
อยู่ซื่อบ่ได้แม่นบ่คะมันก็ต้องคิดต้องใช้
ถูกต้อง
อ้าว
อืม
พาพี่น้อง
ยามเฮ็ดได้ฟ้าวเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออืมคันเฮ็ดบ่ได้แล้วอย่าสู่คิดอยากเฮ็ดแท้ๆเพราะว่าจั่งใดมันก็เฮ็ดบ่ได้คันยามเฮ็ดได้นี่ฟ้าวเฮ็ดโลด
คิดซื่อๆ ฟ้าวเฮ็ดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยามกินได้ฟ้าวกินยามเล่นได้ฟ้าวเล่น
นั่นเห็นบ่
เออ
คือว่าแนวนั้นครู
เพราะว่าคันเฮามื้อใดเฮาเฮ็ดบ่ได้แล้วเฮาจั่งสิมาคิดเสียดาย
โอ้หญ้านี่คืองามคักแท้ครูนี่บ่หญ้าม่วนนี่บ่สิเอาหว่าน
ฮะ นี่ล่ะครับนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะสิเอานี่ล่ะสิเอาอั่นเพิ่นนี่ล่ะมาเป็นท่อนพันธุ์เพิ่นนี่
ใช่พาไปเบิ่งแหน่จักบาทแหน่ค่ะ ไส นี่บ่อันสอบหยังนี่ครู
ฮะ
สอบอิหยัง
ขี้ตัว
ขี้บ่นี่
นี่ล่ะขี้
ขี้หยังบัดนี้
ฮะขี้งัวที่เฮาเลี้ยงนั่นล่ะ
ขี้หยัง โอ้ขี้งัว
เออก็สิเอามาใส่แล้วก็ปลูกหญ้า
เว้าเดี๋ยวนี้เอาเอาขี้งัวนี่มาใส่หญ้าบัดนี้ก็เอาหญ้าไปให้งัว
เอาขี้งัวนี่มาใส่ดิน
อืมใส่ดินแล้วก็ปลูกหญ้า
อืมเออปรับปรุงดินซะก่อนก็สิปลูกหญ้าบัดทีนี้
ปลูกหญ้าได้ก็เอาไปให้งัว
เอาไปให้งัวคือก็วนเวียนอยู่นี่ล่ะ
โอ
เออ้
นี่แม่นบ่ค่ะนี่
บ่จำเป็นต้องไปซื้อดอกปุ๋ยนั่น
นี่แม่นบ่หญ้า
นี่ล่ะครับนี่เห็นบ่ล่ะคันย่าง <laughs>
ย่างซื่อๆก็เซ
<laughs> สิล่มแล้วเดะเดี๋ยวนี้หั่น เออ
<laughs> ป๊าด
นี่แหละครับหญ้าหญ้า
หญ้าอิหยังซะมาโพดซะมาโพยคักแท้
เออ
อุ๊ย
หญ้าใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น
หญ้าใส่ขี้งัว
ขี้งัวเรานี่ล่ะเออ
ป๊าด
บางคนว่าไปเอาอันนั้นอันนี้มาใส่
มันหนาปานใดล่ะครู มันหนาปานใดซาวๆเบิ่งก่อน
หนาเติบหนาเติบ อยู่ใดพู้นเออ
อุ๊ย มางามแท้ โอ้ย งามหลายพี่น้อง งามงามงาม โอ้ย อันส่ำนั้นมันสิเบิดจักกิโลคุณครูกะว่า
ฮะ
ส่ำนั้นเราสิหว่านใช้ท่อนพันธุ์สิเบิดประมาณจักกิโล
ประมาณอยู่ห้าสิบโล
เท่านั้นแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ย
ห้าสิบกิโล
ม้วนม้วนเหลือนี่ก็ให้งัวกินคือเก่า
อันนี้ก็มื้อแลงก็ตัดมาให้งัวแหล้วครับนี่
มื้อแลงนี่ตัดแม่นบ่คะ
เออ ตัดให้งัวแล้วนี่
อ่า เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อุ้ย บ่ธรรมดา โอ้ย มันก็งามโพดงามโพยเด้อ
พู้น พอดี
ส่ำพ่อครูเพิ่นสิ อั่น ปรับเปลี่ยน
เออ เอาเอามามามาย่างมานำก้นพี่ เออ
ขอบคุณหลายๆค่ะคุณครู
เดี๋ยวเสื้อก็เสื้อหมอลำดอก ฮะ บ่ทันแล้วแหล้วเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งวิธีเอาฝุ่นใส่นี่มาขี่ลงมาเลยนี่ เออ พุ่นเลย เออ นี่ รถก็บ่จำเป็นต้องปิกอัพ นี่ รถพ่วงเฮาแบบนี้ก็ได้นี่ เออ
อ่า คุณครู อันบัดแล้วสิมาใหม่เด้อ กะว่ามัน มันขึ้นมันงามแล้วสิมายามใหม่
ครับผมครับครับครับ เดี๋ยวอีกประมาณจัก
จักมื้อสิให้มา
อ่า เอาจักสามสิบมื้อ
เอาเดือนหนึ่งเนาะ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน เดี๋ยวมาเบิ่งความแตกต่าง อ่า
ปลูกหญ้าเทิงเทิงโน่น
แม่นครับ ปลูกหญ้าเทิงโนน เออ ปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับ เออ เดี๋ยวมาลองเบิ่งอีก อีกเดือนหนึ่งมาเจอกัน
อีกเดือนหนึงมาพ้อกัน
ครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณครูธินกรสมตัว
โอ้ ครับ
ครูกศนอำเภอสิรินธรขอบคุณคะ
ครับ สวัส่ดีครับ สวัสดีครับ